เห็ดผึ้งแดงนะครับ ผึ้งแดงอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ นกยูงดงพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองนะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ เอาแต่ดอกใหญ่พี่น้อง แต่กีน้อยๆ จ่งไว้นะครับ ยังน้อยอยู่ ป๊าดพี่น้อง พ้อไข่เห็ดระโงกนะครับ หน่วยบักใหญ่ มีสองไข่นะครับ พี้ ระโงกขาวครับ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดผึ้งแดงนะพี่น้อง หัวหลุด ขาเหนียวกว่าหัว เห็ดผึ้งแดงนะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ป๊าด พ้อเห็ดระโงกพี่น้อง อู้ ถุงบักใหญ่ครับ มันดอกบาน บานเถาเบิดพี่น้อง โอเค บักใหญ่ครับ เกลี้ยงดีอยู่พี่น้อง บ่ค่อยเปื้อนปานใด ไป พาเบิ่งดอกบาน โอ้ เสียดายบานเบิดนะครับ โอ้ ป๊าด ได้บ่เนี่ย ระโงกขาว พอล้างแกงได้อยู่นะครับ อีก โอ้ ดอกใหญ่ เสียดายแต่บานเบิดนะครับ เห็ดนาแลครับ สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ 11 กันยานะครับ 2565 พี่น้อง เอากลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ไคแน่พี่น้อง ฝนบ่ตกนะครับ แต่ว่าครึมๆ อยู่ หันกะแดดออกนะครับ เอามาเบิ่งเห็ดช่วงแรกของเฮานะครับ เป็นเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง ระโงกขาวนะครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับ ดอกกำลังงามๆ เกิดบ่เป็นหมู่นะครับ หม่องละดอกสองดอก โดนๆ พ้อเทื่อพี่น้องนะครับ แล้วก็เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดนาแลนะครับ เอาได้มาจากไหนละครับ เป็นกระตาย่างตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้คนหลาย ไป ออกลุยนำกันพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกพี่น้อง เฒ่าเบิดแล้วมั้งเนี่ย ดอกหนึ่งเอาบ่ได้แล้วนะครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ผึ้งแดงครับ ใส่ละ แนมเห็นอยู่ นี่นี่ พอแล้ว ผึ้งแดง ดอกกำลังงามพี่น้อง ดอกนี้ขึ้นรา ขึ้นราขาวพี่น้อง ผึ้งแดงนะครับ ดอกนี้ยังได้อยู่ หัวหลุดอีกแล้ว จับค่อยๆ นึงนะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกนี่ถ้าจะเฒ่าแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง ตั้งโคโมอยู่ไกลๆ ครับ โอ้ เห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง ห้อยผู้ใดมาพ้อ ห้อยเพิ่นบ่เอานะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ เป็นหมู่อยู่พี่น้อง มา นี่ เฒ่า ดอกเฒ่าครับ เปียก อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดผึ้งขาลายนะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ สองดอกพี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่ดีพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง ดอกนี่ลี้อย่างดีเลยพี่น้อง ใต้ขอน ผึ้งแดงครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง เอามาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กันนะครับ <laughs> บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้องนะครับ ได้ตั้งแต่เห็ดเฒ่าๆ นะครับ เห็ดผึ้งไตไก่นะครับ เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งแดง ผึ้งแดงขาลายพี่น้องนะครับ อันนี้ผึ้งแดงขาขนนะครับ นี่นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่านะครับ เห็ดผึ้งแดงกับเห็ดผึ้งนกยูงต่างกันตรงใดนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพมาเปรียบเทียบให้เบิ่งพี่น้องนะครับ เอาดอกแรกของเฮาพี่น้องนะครับ เป็นเห็ดผึ้งนกยูงนะครับ นี่ ขาจะบ่คือกันนะครับ บ่คือกับเห็ดผึ้งแดงนะครับ เป็นลักษณะดอกแบบขาเกลี้ยงๆ นะครับ แล้วดอกใหญ่พี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งดอกต่อไปกันนะครับ มาครับ ดอกที่สองเฮานะครับ เป็นดอกกลางนี่พี่น้องนะครับ เป็นเห็ดผึ้งแดงนะครับ จะดอกบ่ใหญ่ส่ำเห็ดผึ้งนกยูงนะครับ ขาจะออกเป็นขนๆ จักหน่อยพี่น้องนี่นะครับ เกิดนำป่าเพ็กนะครับ หรือว่าโคกที่เป็นหินนะครับ นะครับ คล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่าใหญ่บ่สู้เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง มาครับพี่น้องนะครับ เห็ดผึ้งแดงดอกที่สามนะครับ เอาดอกนี้นะครับ เกิดตามดงพี่น้องนะครับ เกิดในดง ในป่าในดงนะครับ เป็นเห็ดผึ้งแดงที่ใหญ่ส่ำเห็ดผึ้งนกยูงดอกสีเหลืองตอนนี้เลยนะครับ ดอกใหญ่สุด แล้วก็เป็นขายาวนะครับ ขายาวสูงนะครับ ใหญ่กว่าเห็ดผึ้งแดงที่เป็นดอกอยู่กลางนะพี่น้องนะครับ ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็รสชาติประมาณเดียวกันพี่น้องนะครับ ขากรอบคือกัน ขากรอบดอกกรอบนะครับ เห็ดผึ้งแดงสองอย่างนี้ส่วนตัวนะครับ แซ่บกว่าเห็ดผึ้งนกยูงพี่น้องนะครับ นี่ บ่มีเห็ดผึ้งนกยูงดอกน้อยมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ ถึงจะเป็นเห็ดผึ้งนกยูงดอกแดงนะครับ แต่ว่าก็ขาคนละอย่างกันอีกคือเก่าพี่น้อง
เอานะครับ จั่งใดก็นะครับ ความแตกต่างกันก็บ่แตกต่างกันหลายปานใดพี่น้องนะครับ นั่นละ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละพี่น้อง เอานะครับ จั่งใดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าสิพาไปทางใดนะครับ รอลุ้นรอเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับ